สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นไตรรูบิกกันนะครับ สำหรับไตรรูบิกที่อยู่ในมือผมนี้นะครับผมจะเรียกเขาว่าสามหนุ่มสามมุมครับ รูบิกสามหนุ่มสามมุมนี้นะครับเกิดจากรูบิกขนาดสามคูณสามจำนวนสามลูกครับ นำมา modify ต่อเชื่อมกันนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ที่ว่า จะให้ผู้เล่นรูบิกเนี่ยครับนำทักษะและ ประสบการณ์ต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับนำมาแก้รูบิกสามหนุ่มสามมุมลูกนี้นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับรูบิกสามหนุ่มสามมุมนี้เกิดจากรูบิกสามลูกนำมา modify ต่อเชื่อมกันเป็นลักษณะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับทำให้เกิดคุณสมบัติที่แตกต่างกันครับในแต่ละลูกเพราะฉะนั้นในแต่ละลูกเนี่ยวิธีการแก้ก็จะใช้วิธีการที่แตกต่างกัน พูดง่ายๆก็คือมีสามลูกเราต้องใช้สามวิธี นะครับแต่นี้เราลองมาดูรายละเอียดของแต่ละลูกกันนะครับ เราเริ่มที่ลูกนี้ก่อนนะครับ ลูกขวามือนี่นะครับถ้าเราดูแถวที่เราหมุนได้นะครับคือแถวขวาครับแถวกลางแถวซ้ายครับและแถวบน นะครับมีจุดร่วม อยู่จุดนี้นะครับ เนี่ยครับ จุดร่วมระหว่างลูก นี้กับลูกนี้อยู่ตรงนี้ นะครับ เราจะเห็นว่า ลักษณะของลูกนี้เนี่ยก็คือลูกรูบิกแฝดลูกข้างใดข้างหนึ่งนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ลูกนี้เนี่ยก็สามารถนำวิธีการของ รูบิกแฝดเนี่ยมาใช้แก้ได้นะครับ ทีนี้เราไปลูกต่อไปเลยครับสำหรับลูกซ้ายมือนะครับ ผมพลิกมาทางด้านขวานะครับ ลูกนี้จะเห็นว่าเราหมุนได้ขวากลาง ซ้ายครับ ล่างครับกลาง แถวนี้นะครับและบนครับหมุนได้หกแถวครับ มีจุดร่วม เชื่อมต่อกันระหว่างลูกนี้กับลูกนี้คือตรงนี้ครับ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ เรามาดูนะครับวิธีการแก้นะครับหลักการลูกนี้นะครับในการแก้ลูกนี้ ก็เหมือนกับ ลูกรูบิกแฝดเช่นกันครับเพียงแต่ว่าลูกนี้เนี่ยเราสามารถหมุนแถวล่างกับแถวแถวกลางเพิ่มขึ้นมาได้นะครับโดยวิธีการที่เรามาใช้เนี่ยแก้เนี่ยเรานำวิธีการของรูบิกแฝดมาใช้ได้ และเพิ่มขั้นตอนคือการ แก้ตัวเอทสองข้างเพิ่มเติมมาทางทางด้านนี้ครับรวมเป็นสี่ตำแหน่งเลยครับครบสี่ตำแหน่งแต่รูบิกแฝดนั้นเราแก้เพียงสองตำแหน่งด้านขวานี้เท่านั้น นะครับแต่ลูกนี้เราเพิ่มขั้นตอนมาคือการแก้เอททั้งสี่ตำแหน่งครบสี่ตัวครับ ครับตอนนี้เรามาดูลูกตรงกลางเลยครับ สำหรับลูกตรงกลางนี้นะครับจะเห็นว่าเราหมุนได้นะครับ ขวากลางครับ ซ้ายครับ ล่างครับ กลางนี่ครับ และบนครับ และก็จะมีจุดร่วมนะครับ ของลูกนี้จะมีจุดร่วมอยู่สองจุดครับคือจุดที่ร่วมกับทางด้านลูกทางด้านซ้ายนี้และจุดร่วมกับลูกทางด้านขวานี้คือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะโดนล็อกไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นลูกนี้เนี่ยวิธีการแก้เนี่ย จะแตกต่างจาก เดิมไปอย่างสิ้นเชิงครับ จะต้องหาวิธีการแก้ใหม่นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมจะลงในรายละเอียด เฉพาะลูกนี้นะครับเป็นขั้นเป็นตอนให้สำหรับสองลูกนี้เราสามารถไปดูได้ในขั้นตอนของการแก้รูบิกแฝดที่ ที่มีอยู่แล้วนะครับ ลูกนี้เนี่ยแก้ค่อนข้างจะซับซ้อนและพิสดารพอสมควรนะครับ ครับเเราจะไปสู่ขั้นตอน การแก้ลูกตรงกลางนี้เลยนะครับ